สามผลไม้ ไตวายห้ามกิน ผลไม้สามชนิดนี้ เสี่ยงไตพังไม่รู้ตัว สามผลไม้นี้ ไตวายห้ามกิน ระวังเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวค่ะ เลี่ยงได้ควรเลี่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องสามผลไม้ ต้องห้ามกินมาก กินมากเสี่ยงไตพังไตวายไม่รู้ตัวนะคะ ระวังค่ะ เรื่องผลไม้ที่เสี่ยงโรคไตค่ะ เนื่องจากไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในร่างกายของเรานะคะ ไตมีหน้าที่ในการขับน้ำออกจากร่างกายขับของเสีย แล้วก็ปรับสมดุลน้ำปรับสมดุลเกลือนะคะ โดยถ้าไตของเราเสียไปแล้วเนี่ย ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายหลายอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมเนี่ย เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรานั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่ามีอาหารบางอย่างผลไม้บางชนิดนะคะ ที่ถ้าเรารับประทานทุกวันทุกวันเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสทำให้ไตวายไตเสื่อมได้เร็วไวมากยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ จะมาแนะนำว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะคะ ที่เรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะ จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้เร็วไวมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านพร้อมกันแล้วนะคะ เชิญมารับฟังกันว่ามีผลไม้อะไรบ้างคะ ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญทุกท่านรับชมวันนี้ นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ ผลไม้กินมากเสี่ยงไตพังไตวาย ข้อที่หนึ่ง คือมะเฟืองคะ มะเฟืองเป็นผลไม้ของไทยชนิดหนึ่งนะคะ หลายท่านรู้จักมะเฟืองเพราะผลไม้มีรสชาติหวานเปรี้ยวอร่อยค่ะ แต่ต้องบอกนะคะว่ามะเฟืองเนี่ยเป็นผลไม้ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต เพราะมะเฟืองมีสารตัวหนึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ต้องระมัดระวังสารตัวนี้คือชื่อว่าสารออกซาเลต โอชาเลต มีในปริมาณสูง ซึ่งถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วจะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ โดยออกซาเลตจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายของเราจนเกิดตกตะกอนเป็นผลึกที่ไตทำให้เกิดนิ่วขึ้นมา พอนิ่วเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไปอุดตันทางเดินปัสสาวะของเราได้คะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้อย่างเฉียบพลันเลยนะคะบางคนต้องฟอกไตทันทีเลยนะคะคือเพราะมะเฟืองเป็นผลไม้ที่มีสารออกซาเลตสูง การทำงานของไตผู้ที่ไตทำงานไม่ปกติผู้ป่วยโรคไตสารออกซาเลตนี้อาจรวมตัวกับแคลเซียมภายในไตกลายเป็นผลึกนิ่วออกซาเลต ผลึกนิ่วจำนวนมากอาจตกตะกอนอุดตันในเนื้อไตและท่อไตจนนำมาสู่ภาวะไตวายได้ค่ะเพราะกรดออกซาลิกนี้ ทำให้อาการของผู้ป่วยโรคไตรุนแรงมากขึ้นเป็นอันตรายกับชีวิตได้ค่ะพร้อมทั้งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดนิ่วในปัสสาวะนี่คือสาเหตุที่ผู้ป่วยโรคไตจึงไม่ควรบริโภคมะเฟือง ดังนั้นนะคะจึงต้องระมัดระวังเลยค่ะใครที่รับประทานมะเฟืองแนะนำว่าถ้าอยากรับประทานก็รับประทานแต่น้อยนะคะแล้วก็รับประทานผลสดๆจะดีกว่า และไม่ควรคั้นน้ำค่ะเพราะว่าน้ำมะเฟืองหนึ่งแก้วนะคะ เราจะต้องใช้ผลมะเฟืองจำนวนมาก ห้าถึงหก ผลกันเลยทีเดียว ดังนั้นสารพิษออกซาเลตนี้ร่างกายของเราจะรับเข้าไปเต็มๆเลยนะคะดังนั้นแนะนำถ้าอยากจะรับประทานก็รับประทานเป็นผลสดๆจะดีๆมากกว่า ไม่ควรรับประทานน้ำมะเฟืองนะคะและที่สำคัญอย่ารับประทานตอนขณะท้องว่างนะคะเพราะว่าตอนขณะท้องว่างในร่างกายจะดูดซึมสารออกซาเลตนี้เข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะฉะนั้นจึงควรรับประทานตอนหลังอาหารก็จะดีกว่านะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ค่อยรับประทานผลไม้ตามค่ะจะเป็นมะเฟืองก็จะสักหนึ่งลูกหรือสองลูกนี้เท่านี้อย่างนี้พอได้ค่ะ ต่อไปผลไม้กินมากเสี่ยงไตพังไตวายผลไม้ชนิดที่สองคือเชอรี่ค่ะซึ่งหลายคนชื่นชอบรับประทานเชอรี่กันเยอะมากนะคะ ขอเรียนให้ทราบค่ะว่าเนื้อเชอรี่เนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะคะแต่ตัวที่มีปัญหาก็คือเมล็ดของเชอรี่นั่นเองค่ะ เชอรี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แต่ก็มีพิษซ่อนอยู่ในเมล็ดด้วย นั่นก็คือชื่อไฮโดรเจนไซยาไนด์โดยเฉพาะเวลาที่เคี้ยวหรือบดผลเล็กๆของเชอรี่เชอรี่ก็จะผลิตสารนี้โดยอัตโนมัติขึ้นมา ถ้าเรากินเมล็ดนะคะมีการเคี้ยวมีการบดนะคะก็จะมีสารอันตรายตัวนี้ออกมาค่ะคือชื่อไฮโดรเจนไซยาไนด์ค่ะอันนี้อันตรายมากๆนะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วจะทำให้เรามีอาการมึนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเยอะเลยนะคะ บางคนก็มีอาการชักช็อกก็ได้เลยนะคะแล้วก็ทำให้ไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ด้วยค่ะหากได้รับมากจนเกินไป ก็อาจจะเป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิต อาจทำให้ไตวายหรือเกิดอาการชักจนเสียชีวิตได้ค่ะ ทุกท่านขอให้ระวังกันค่ะ ดังนั้นถ้าจะรับประทานเชอรี่นะคะ ควรรับประทาน แต่เนื้ออย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ควรเคี้ยวเมล็ดของมันนะคะ อย่าเคี้ยวเมล็ดของเชอรี่เด็ดขาดนะคะ ทุกท่านและก็คนที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังระยะสุดท้ายระยะสี่ระยะห้าก็ยังต้องระมัดระวัง การรับประทานเนื้อของเชอรี่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตัวเนื้อของเชอรี่จะมีโพแทสเซียมที่สูงมากค่ะ ซึ่งคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายนะคะ ความสามารถในการขับของเสียออกจากร่างกายก็จะน้อยด้วยค่ะ ดังนั้นถ้ารับประทานเชอรี่เข้าไปเยอะๆมากๆนะคะ เช่นสิบลูกอย่างนี้ อาจจะทำให้ร่างกายมีโพแทสเซียมเกินได้ ซึ่งโพแทสเซียมเกินนี้ส่งผลเสียมาก ร่างกายจะทำให้หัวใจของเราเต้นผิดจังหวะได้นะคะ ดังนั้นคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะสุดท้ายต้องระมัดระวังเลยค่ะ จำกัดปริมาณในการรับประทานเชอรี่นี้นะคะ ต่อไปผลไม้กินมากเสี่ยงไตพังไตวาย ข้อที่สามคือลูกเนียงนะคะ ลูกเนียงเป็นพืชผักผลไม้ที่นิยมรับประทานในภาคใต้ของไทยค่ะ ซึ่งก็จะรับประทานเมล็ดในเปลือกของลูกเนียงกันนะคะ จะมีรสชาติมันรสชาติอร่อยค่ะ แต่ต้องบอกเอาไว้เลยนะคะ ว่าลูกเนียงจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเจงโคลิกค่ะ จดไว้เลยนะคะ เพราะว่าเจงโคลิกนี้เป็นสารพิษค่ะ ถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆนะคะ ติดต่อกันนานๆแล้วเนี่ยนะคะ จะส่งผลเสียต่อร่างกายเลยค่ะ เพราะว่าสารเจงโคลิกนะคะ จะมีผลต่อระบบประสาทของไต เรากินเข้าไปมากๆแล้วจะทำให้ไตเสื่อมไตพัง บางคนเนี่ยกินมากจนต้องฟอกไตกันเลยนะคะ ดังนั้นแนะนำถ้าอยากจะกินลูกเนียง แนะนำให้ต้มให้สุกก่อนก็ได้นะคะ ไม่ควรที่จะกินดิบ ถ้ากินดิบแบบนี้จะได้รับสารพิษของเจงโคลิกเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าจะฝานบางๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ตากแดดเอาไว้ให้แห้งค่ะ ทั้งนั้นหากใครไม่อยากไตวายไตเสื่อมนะคะ ถ้าจะรับประทานลูกเนียงต้องระมัดระวังให้มากๆเลยค่ะทุกท่าน ฉะนั้นที่กล่าวนี้คือสามผลไม้ต้องห้ามนะคะ ทานมากเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ใครท่านใดไม่มีเวลาฟังทั้งคลิป มีสรุปไว้ให้ท้ายนี้อีกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างคะ มีดังนี้ค่ะ ผลไม้ชนิดที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง คือมะเฟืองค่ะ มะเฟืองเป็นผลไม้ต้องห้าม สำหรับผู้ป่วยโรคไตมะเฟืองมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารออกซาเลตมีสูง สารออกซาเลตจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายของเราทำให้เกิดนิ่วในไตแล้วก็ทำให้ไตวายไตเสื่อมขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นจะรับประทานควรรับประทานเป็นผลสดไม่เกินหนึ่งผลหรือว่าสองผลนะคะและไม่รับประทานตอนท้องว่างนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเป็นน้ำมะเฟืองค่ะ ต่อมาเป็นผลไม้ชนิดที่สองคือเชอรี่ค่ะ เชอรี่เนี่ยนะคะเนื้อไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่เม็ดของมันเนี่ยห้ามเคี้ยวกินเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าจะมีสารตัวหนึ่งออกมานะคะ ก็คือไฮโดรเจนไซยาไนด์ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมได้เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นไตวายระยะสี่ระยะห้า ต้องระมัดระวังการทานเชอรี่ในปริมาณมากๆ เพราะว่ามีโปรตัสเซียมสูงนั่นเอง ต้องระวังมากค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ผลไม้อีกชนิดนั่นคือลูกเนียงค่ะ โดยลูกเนียงจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจงโคลิกนี้นะคะ เป็นสารพิษเจงโคลิกจะไปทำลายระบบประสาทของไตในร่างกายเรานะคะ ทำให้ไตวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ ดังนั้นระมัดระวังในการรับประทานลูกเนียงเลยนะคะ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะ ใครไม่อยากไตวายไตเสื่อมไวนะคะ หลีกเลี่ยงหรือว่ารับประทานผลไม้ทั้งสามชนิดนี้แต่น้อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง มีไตที่มีสุขภาพดีนะคะ ทุกท่านค่ะ ท้ายนี้ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง สุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ ทุกท่าน กราบ สาธุค่ะ ท้ายนี้ท่านใดกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะ กราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ